ดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคทางเดินหายใจ PM 2.5 อย่างถูกวิธีไปกับ GHP
สำหรับวิธีการล้างจมูกในปัจจุบันนะครับ เราจะใช้ไซลิงก็ทำให้แรงดันน้ำเนี่ยเข้าไปชนผนังโพรงจมูก ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคือง หรือบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อโพรงจมูกได้นะครับ ตอนนี้มีขวดล้างจมูกโดยเฉพาะเลยนะครับ ปกติขวดแบบนี้ก็จะควบคุมแรงดันได้สม่ำเสมอนะครับ ก็ลดโอกาสการเกิดบาดเจ็บที่โพรงจมูก
การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ GHP นะคะ ได้ผลที่พอใจกับดาวมาก ๆ เลยสำหรับวิธีการล้างจมูกด้วยตนเองนั้นไม่ยากเลยค่ะ นี่ก็คือ GHP NASICAER NASAL WASHER นะคะ
โดยเปิดฝาขวดเทน้ำเกลือลงในขวดประมาณ 50 ซีซีค่ะ แล้วก็คว่ำหันตรงจุกปล่อยน้ำเกลือเข้าหารูจมูก จากนั้นก็กดปุ่มที่ใต้ขวด น้ำเกลือก็จะไหลออกมาอัตโนมัติ ด้วยแรงดันที่พอดีเหมาะกับการล้างจมูกควรมีนะคะ เพราะว่ามันสะดวกง่ายดายมากนะคะ จนตอนนี้ปอนและลูกนะคะ ใช้น้ำเกลือ GHP เป็นชีวิตประจำวันไปแล้วค่ะ เป็นสมาชิกสำคัญของบ้านเราไปแล้วค่ะ
จำ3ตัวอักษรง่ายๆ GHP นะครับ ผมแนะนำว่าซื้อติดบ้านไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีด้วยน้ำเกลือ GHP
น้ำเกลือ GHP Normal Saline Solution ขนาด 1,000 ml ราคาขวดละ 55 บาท และขวดล้างจมูกชนิดอัตโนมัติ GHP NASICAER NASAL WASHER ราคา 299 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อน้ำเกลือ GHP Normal Saline Solution ขนาด 1,000 ml 5 ขวด พร้อมกับ GHP NASICAER NASAL WASHER ราคาเหลือเพียง 399 บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทุกออเดอร์